อดีตทูตเผย เศรษฐกิจหนักกว่าที่คิด คอร์รัปชันภาครัฐทำให้คนไทยจ่ออดตายมากกว่า 50% วงเล็บ รายได้ต่ำกว่า ค่าครองชีพที่สามารถอยู่รอดได้ ข้อมูลมาจากธนาคารโลก ธนาคารโลกเผยเศรษฐกิจไทยทรุดแบบกู่ไม่กลับแล้ว เหตุเกิดจากคอร์รัปชันเกาะกินจนพังพินาศหมดแล้ว ตัวอย่างเช่น คณะกรรมการปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบแห่งชาติออกไปตรวจสอบพบ โครงการโซลาร์เซลล์ 45 ล้าน วงเล็บกำลังจะลงงบอีก 2,000 ล้าน 45 ล้าน 6 แห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ใช้ได้เพียงแห่งเดียว ในขณะที่ตัวเลขคนจนเพิ่มสูงขึ้น 100% โดยเฉพาะผู้มีรายได้ต่ำกว่าวันละ 150 บาท วงเล็บครึ่งหนึ่งของค่าแรงขั้นต่ำ มีจำนวนเพิ่มขึ้นจาก 4.7 ล้านคนเป็น 9.7 ล้านคนในปัจจุบัน ขณะที่ตัวเลขหนี้ของประเทศพุ่งทะลุเพดานสูงสุดในรอบ 18 ปี มีหนี้สินรวม 13 ล้านล้านบาท พุ่งสูงแต่ 88-90% ของ GDP ของประเทศ ธนาคารโลกเผยวิกฤตเศรษฐกิจไทยอยู่ในระดับวิกฤต ผู้มีรายได้น้อยและคนจนทั้งหลาย พุ่งถึง 40 ล้านคน ตัวเลขนี้เกือบเท่า 2 ใน 3 ของประชากรทั้งประเทศ ตัวเลขนี้มาจากการขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือ ช่วงวิกฤตการณ์โควิด จากทางรัฐบาลไทย วันนี้เป็นข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งแน่นอนข้อมูลนี้คงไม่ได้มาจากกลางอากาศมาจากลอยๆ เป็นข้อมูลที่ ท่านอดีตเอกอัครราชทูตรัชชารีจันทร์อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำโมซัมบิกและคาซัคสถาน อดีตอธิบดีหลายกรม ได้เขียนผ่านเพจทูตนอกแถว The Alternative Ambassador ซึ่งท่านทูตรัฐได้เขียนจากข้อมูลของธนาคารโลกที่เปิดเผยรายละเอียดวิกฤตเศรษฐกิจไทย ในขณะที่ประเทศไทยกำลังเจอวิกฤตเศรษฐกิจอย่างขนานหนัก แอดมินช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์มาอ่านข้อมูลนี้ ถึงกับ ตกตะลึงแทบจะสิ้นสติ ด้วยเหตุที่มันแย่กว่าที่คิดไว้มากมายแค่ตัวเลขผู้มีรายได้น้อย วงเล็บไม่พอที่จะยั้งชีพได้ 9.7 ล้านคนที่มีรายได้ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของค่าแรงขั้นต่ำ ประเทศไทยมีค่าแรงขั้นต่ำ300 บาท คนที่มีรายได้ต่ำกว่าวันละ150 บาท มีถึง 10 ล้านคน 150 บาทต่อวัน คิดเป็นเงิน US ดอลลาร์เพียง 5 ดอลลาร์ หรือ 5 ยูโรโดยประมาณ อยู่กันได้อย่างไรรายได้ต่อวันน้อยกว่าวันละ 5 ยูโร เป็นเรื่องเศร้าสลด ในประเทศที่พัฒนาแล้วรายได้เป็นชั่วโมง ต่อ1ชั่วโมงมีรายได้ถ้านับเป็นเงินไทยแล้ว หลายร้อยบาทต่อชั่วโมง แต่คนไทยระดับ 10 ล้านคนมีรายได้ต่อวันต่ำกว่า 150 บาท มันช่างเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ น่าเหลือเชื่อเพราะว่ารายได้ระดับนี้กำลังจะอดอยากถึงขั้น ไม่พอยังชีพ หรือที่ทูตรัฐบอกว่ากำลังจะอดตาย แน่นอนท่านทูตรัฐเขียนบทความนี้มาจากข้อมูลยืนยันจากหนังสือพิมพ์ จากแหล่งข้อมูล และจากรายงานของธนาคารโลก วันนี้ ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่ชวนสะพรั่งพรึงน่ากลัวจริงๆ ในขณะที่การคอร์รัปชันของประเทศไทย จากกรณีท่านหญิงพิมรี่พายกรมหลวงขายทุกสิ่งสวัสดิวงศ์ ได้ขึ้นดอยเพียงครั้งเดียวทำให้คนไทยตาสว่างกันทั่วหน้ากับโครงการโซลาร์เซลล์ของท่านหญิงพิมรี่พาย 550,000 บาทได้โซลาร์เซลล์พร้อมทีวี และการติดตั้งแบบครบชุด วันนี้ หมู่บ้านแม่เกิบ ที่แม่ฮ่องสอน สามารถมีไฟสว่างเด็กๆได้ดูทีวีสร้างความฝัน แต่โครงการ 45 ล้านในแม่ฮ่องสอน ของกระทรวงพลังงาน ที่ไปบริหารจัดการโดยกอรมน 45 ล้าน มีอยู่ 6 พื้นที่ ประชาชนไปตรวจสอบพบว่ามาใช้ไม่ได้เลยแม้แต่แห่งเดียว ล่าสุดปปช.อยากจะกู้หน้าลงไปตรวจสอบในพื้นที่ปปช.ซึ่งมีเด็กหน้าห้อง ของประวิตรวงษ์สุวรรณนั่งเป็นประธานไปตรวจสอบแล้วพบว่า 6 แห่งยังใช้การได้วงเล็บหลังจากซ่อมบ้างเล็กน้อย ใช้ได้เพียง1แห่ง อีก5แห่งใช้การไม่ได้ นี่คือความน่าสะพรึงกลัว ธนาคารโลกบอกว่าประเทศไทยที่วิกฤตการณ์ จากเศรษฐกิจสาหัสขนาดนี้ ปัญหาหลักมาจาก การคอร์รัปชัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ในขณะที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาต้องไปกู้หนี้ยืมสินต่างๆมากมายเพราะบริหารห่วยอย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้กำลังจะออกโครงการเราชนะ ซึ่งเป็นการยืนยันข้อมูลของธนาคารโลกเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งว่า มีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้อยู่ประมาณ30ล้านคน ที่รัฐจะเยียวยาเดือนละ 3,500 ให้2เดือนแต่2เดือนนี้ ไม่ได้รับเงินสดนะจ๊ะเอาไปซื้อข้าวซื้อของในห้างร้านที่เขากำหนด ซึ่งแน่นอนก็เป็นกลุ่มเจ้าสัวอีกเช่นเดิม คำถามหลายคนวันนี้ยังค้างค่าห้องค้างค่าไฟฟ้า ค้างเจ้าหนี้เงินนอกระบบหวังว่าจะได้เงินสักเล็กน้อยมาจ่ายค่าห้องสัก 1,000-2,000 บาท จ่ายหนี้นอกระบบสัก 1,000 สัก500แล้วที่เหลือยังพอใช้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงชีพได้อีกสัก 1-2 เดือน แต่วันนี้ความฝันนั้นก็พังทลายเพราะรัฐบาลบอกว่าไม่จ่ายเป็นเงินสดนะจ๊ะ จ่ายเป็นเงินในบัตรเอาไปใช้จ่ายซ้ำยังบอกว่าวันนี้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนราคาถูกแล้ว ให้ประชาชนไปหาซื้อเพราะจะจ่ายผ่านสมาร์ทโฟน รู้ไหมว่าบางคนใน30ล้านคนนี้โทรศัพท์กดปุ่มธรรมดายังไม่มีเลย ไปซื้อโทรศัพท์มือถือต้องมีค่าเติมอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือเครื่องก็เป็นหลักพันบาท เติมอินเทอร์เน็ตเข้าไปอีกลำพังเขาจะใช้เงินก้อนนี้แค่ 7,000 บาทเป็นการบรรเทาปัญหาเฉพาะหน้าแต่นี่บังคับว่าให้มีโทรศัพท์ไม่มีให้ไปซื้อ ซึ่งต้องซื้อโทรศัพท์ซื้ออินเทอร์เน็ต และให้ไปใช้จ่ายในร้านที่เจ้าสัวเป็นเจ้าของ แบบนี้มันเป็นการย้ายเงินจาก กระเป๋าเงินของ รัฐบาลที่ไปกู้เข้ามาไปให้เจ้าสัว อีกมูลค่านับแสนล้าน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย เราไปดูรายละเอียดกันที่ทูตรัฐชาลีจันทร์ได้เขียนเรื่องราวนี้ ไว้เป็นอย่างไร ทูตรัฐชาลีจันทร์ได้เขียนเรื่องนี้ เมื่อ 8 ชั่วโมงที่แล้วบอกว่า เรามาเล่น IO of the Month Club กันครับ วันก่อนได้ให้พวก IO พักแล้ววันนี้เลยอยากให้ทำงานกันให้คุ้มค่าภาษีของเราหน่อย ก็พอดีได้บทความนี้จากเพื่อนอีกที ซึ่งแสดงให้เห็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ในการบริหารประเทศของรัฐบาลที่ทำให้เศรษฐกิจไทยส่อพังทั้งระบบ คนจนพุ่ง 100% โดยธนาคารโลกชี้ชัดว่าการคอร์รัปชันของภาครัฐทำคนไทยจ่ออดตายมากกว่า 50% อย่างไรก็ตามผมเองเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อข้อมูลบทความใคร อะไรจริงอะไรเท็จง่ายๆนะครับรัฐบาลเรามันจะเลวร้ายห่วยแตกขนาดนี้เชียวหรือ ถึงแม้จะมีแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่แน่ชัดหรือธนาคารโลกจะมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนก็เหอะ และโดยที่บทความนี้อาจทำให้สลิ่มบางคนเกิดอาการตาสว่าง เลิกสนับสนุนรัฐบาลได้ ผมจึงใคร่ชวนให้เหล่าทหารหาญ IO ผู้กล้า รวมทั้งบรรดาสลิ่มที่ ปูนโบกทับกะลาอยู่อย่างแน่นหนา มาช่วยกันแก้ต่างบทความนี้อย่างพร้อมเพรียง เชิญ IO ทั้งหลายมาช่วยชี้แจง ให้ข้อเท็จล้วนเอ้ยข้อเท็จจริง อีกด้านหนึ่งกันบ้าง เชิญเลย ปูเสื่อเปิดไวน์รอนะครับ ถ้าไม่มาแก้นี่ถือว่าทำงานไม่คุ้มค่านะจ๊ะ แล้วนี่อย่ามาหาว่าอะไรผมนะ นี่ผมอุตส่าห์ช่วยเปิดพื้นที่ให้โอกาสมาแก้ต่างกันแล้ว ถือเป็นการช่วยภาครัฐอีกต่างหากด้วย คนอ่านผมมีเป็นแสน วงเล็บขอทวงบุญคุณบ้างเหอะอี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  ส่วนพวกเราก็ช่วยกันพิจารณาให้คะแนนกับ Slow I M สลิม IO คนไหนชี้แจงได้เด็ดสดีที่สุด มีการให้คะแนนฟาร์มเอาฟาร์มฮาด้วยนะ แล้ว 2-3 วันเราค่อยมาดูผลกันว่า IO คนไหนที่ควรได้รับรางวัล IO ยอดเยี่ยมหรือ IO of the Month กัน ซึ่ง IO ที่ได้รับรางวัลนี้สามารถเอาไปอวดนายขอสองขั้นได้ว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักหน่วง <laughs> ฮ่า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  เอาละครับเชิญเริ่มต้นได้ 1 2 3 4 5 สุดช็อกธนาคารโลกประจานเศรษฐกิจไทยกำลังเจ๊งทั้งระบบ เพราะรัฐบาลโกง ยอดคนอดตายพุ่งเกินครึ่งของประชากร หรือราว 40 ล้านคนวงเล็บ 57% คนไทยที่มีรายได้ต่ำกว่า 150 บาทต่อวันเพิ่มขึ้น 100% ตัวเลขหนี้ประเทศพุ่งทะลุเพดานในรอบ 18 ปี รวม 13 ล้านล้านบาท สูงแต่ 88-90% ของ GDP กลางคังถังแตก คนจนไม่มีจะแดก รัฐบาลกู้มือเติบ 7 ล้านล้าน ผ่านงบประมาณต่อท่อน้ำเลี้ยง คอร์รัปชัน ธนาคารโลกหรือ World Bank ได้เปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจไทยในสภาวะวิกฤต ผู้มีรายได้น้อยหรือคนที่ไม่มีรายได้พุ่งสูงถึง 40 ล้านคน หรือเกือบเท่า 2 ใน 3 ของประชากรทั้งประเทศ จากการขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาช่วงโควิดจากรัฐบาล คอร์รัปชันฉุดประเทศถอยหลัง เศรษฐกิจพุ่งดิ่งลงเหว การคลังถังแตก คนจนไม่มีอะไรจะแหลกกันแล้ว สอดคล้องกับตัวเลขคนจนที่พุ่งสูงขึ้น 100% โดยเฉพาะผู้มีรายได้ต่ำกว่าวันละ 150 บาท วงเล็บครึ่งหนึ่งของค่าแรงขั้นต่ำ มีจำนวนเพิ่มขึ้นจาก 4.7 ล้านคนเป็น 9.7 ล้านคนในปัจจุบัน นอกจากนี้ธนาคารโลกยังงัดตัวเลขออกมาตอกย้ำความเน่าเฟะในปัจจุบันอีกด้วยว่า อัตราการยากจนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 7.2 ในปี 2558 เป็นร้อยละ 9.8 ในปี 2561 สวนทางกับการเจริญเติบโตตัวเลขทั้งทางเศรษฐกิจ ที่รัฐบาลไทยกู้เงินมือเติบ 1.9 ล้านล้าน ถือว่ามากที่สุดในภูมิภาคเอเชีย คิดเป็น 13% ของ GDP แต่ผลที่ได้คือเศรษฐกิจเจ๊งมากที่สุดในเอเชีย กระตุ้นเศรษฐกิจได้แค่ 600,000 ล้าน คิดเป็น 4% ของ GDP ทำเงินหายไป 1.3 ล้านล้าน หนี้ท่วมทะลุเพดาน รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่สร้างหนี้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เศรษฐกิจไทยก็เจ๊งมากที่สุดในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน ตัวเลขหนี้ล้นเพดานเติบโตทะวุ่งพรวดไปพ้องกับความเหลื่อมล้ำ ตอกย้ำเศรษฐกิจลิเกหลวงที่ใช้ระบบเอื้อศักดินา แล้วปล่อยปลาเล็กปลาน้อยตายเรียบ ตัวเลขหนี้สินครัวเรือนของประเทศสูงแตะ 88-90% ต่อ GDP สูงที่สุดในรอบ 18 ปี สอดคล้องกับปัญหาเศรษฐกิจว่าพังมาจากฐานราก คนไทยชักหน้าไปถึงหลัง รายได้เท่าเดิมแต่เป็นหนี้สินเพิ่มขึ้น ไทยเหลื่อมล้ำพุ่งยอดสูงสุดในรอบ 10 ปี รวยจนห่างสูงสุดกันเกิน 20 เท่า หนี้ครัวเรือนต่อ GDP เพิ่มทะลุ 80% คนจนมีโอกาสเรียนระดับป.ตรีน้อยมากวงเล็บเรียนอยู่แค่ 3% เมื่อพิจารณาจากส่วนของผู้มีรายได้มากที่สุดแตกต่างกับผู้มีรายได้น้อยที่สุดอยู่ 20 เท่า กลุ่มคนรายได้ชั้นปานกลางมีประมาณ 35% สะท้อนถึงการกระจุกตัวของรายได้ในกลุ่มบนและการแบ่งปันผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่มีอย่างไม่ทั่วถึงไปสู่คนรุ่นกลุ่มล่าง แม้ดูเหมือนจะดีขึ้นในปี 2550 ถึง 2561 แต่จำนวนคนยากจนในปี 2560 ถึง 63 ก็ยังมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นสูงอยู่ดี ซึ่งนี่เป็นสัญญาณจากจำนวนคนที่จะเพิ่มขึ้นมาในรอบ 3 ปีหลัง โกงจนเจ๊ง ธนาคารโลกระบุสาเหตุที่เศรษฐกิจไทยถดถอยว่า เกิดจากปัญหาการคอร์รัปชันของภาครัฐนำไปสู่การไม่เชื่อมั่นของนักเศรษฐกิจ ซึ่งเป็น ปัญหาการขับเคลื่อน GDP ตามหลักเศรษฐศาสตร์ โดยเฉพาะปัญหาธรรมาภิบาลหรือปัญหาทุจริต มีปัญหาทั้งภาครัฐและฝ่ายการเมืองนำไปสู่ปัญหาเกี่ยวเนื่องที่ไทยกำลังเผชิญคือการโกงงบประมาณ ความเหลื่อมล้ำ หรือการบังคับใช้กฎหมาย2มาตรฐาน ผู้นำบ้าอำนาจนี่คือเหตุผลที่ธนาคารโลกประจานไทยว่าเป็นต้นแบบของการคอร์รัปชันในรัฐบาล เนื่องจากคนที่เข้ามามีอำนาจและหน้าที่ในทางการเมืองไม่สามารถประนีประนอมและหาจุดร่วมกันเพื่อนำพาประเทศ ได้ดีขึ้นตามนโยบายที่ตนวางไว้ ผลคือในสายตาต่างประเทศประเทศไทยเรามีปัญหาสนามแข่งขันที่ไม่ตรงและเอียง Unlevel Playing Field ระหว่างบริษัทไทยขนาดเล็กและบริษัทต่างชาติเทียบกับบริษัทไทยขนาดใหญ่ เห็นได้จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ภาครัฐที่มีการจัดซื้อจัดจ้างขอให้สัมปทานสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่จัดสรรโดยรัฐมักจะไม่มีบริษัทที่มีชื่อเสียงจากต่างประเทศในธุรกิจนั้นเข้าแข่งขัน ผู้ที่ได้รับสัมปทานจะเป็นบริษัทใหญ่ของประเทศ และบริษัทร่วมรวมถึงบริษัทต่างชาติที่จดขึ้น ผลก็คืออำนาจทางเศรษฐกิจของบริษัทใหญ่เหล่านี้ จะรวมตัวกันมากขึ้น ผลงานวิจัยของธนาคารแห่งประเทศไทย ปี 2562 ชี้ว่าบริษัทใหญ่ 5% แรกของประเทศมีอัตราส่วนรายรับสะสมสูงถึง 85% ของรายรับทั้งหมด มีส่วนแบ่งยอดขายถึง 46% มีสัดส่วนกำไรถึง 60% นี่คืออำนาจทางธุรกิจแบบนี้ไม่จูงใจให้ผู้สมัครรายใหม่ผู้เล่นรายใหม่เข้าแข่งขันหรือในขณะที่ผู้บริโภคเสียประโยชน์ เป็นบทความขนาดยาวที่ชำแหละได้อย่างถูกใจยิ่งนักนะบักรัฐบักทูตฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ในเรื่องราวดังกล่าว ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ได้นำขึ้นไปพรีวิว ได้มีเพื่อนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอาทิเช่น ตาสว่างแล้วคนไทยเรา 6-7 ปีปล่อยทหารกบฏบริหารประเทศ นานเนาะพอจะตาสว่างแต่ก็ยังดีที่มีคนฉลาดเพิ่มขอบคุณนะฮ่าฮ่าฮ่า รีบๆสว่างกันให้หมดทีครับ รู้แล้วทำอะไรได้ครับก็ได้แต่รับรู้แล้วก็มาคอมเมนต์ กันคนฆ่าตัวตายเพราะเห็นมันยังเฉยๆด่ามันเข้าไปครับทุกวันเดี๋ยวมันก็ต้องรู้สึกรู้สาให้คนตาสว่างมากขึ้นนี่คือทางหนึ่งนะครับผลประโยชน์เยอะแบบนี้ถึงได้ทำชั่วไม่เอา ยุดโจรปองประเทศ เยียวยาโควิด 7,000 แปลงร่างเป็นคนละครึ่งไปแล้วต้องเติมเงินเข้าก่อนกดเงินสดไม่ได้ แบบนี้ไม่ต้องแจกดีกว่า เห็นหน้ากะลิ้นไก่แล้วพวกนักการเมืองทุกระดับมีโครงการสวยหรูบางหน้าเบื้องหลังโกงกินกันแทบอ้วก โกงทั่วไทย โครงการของภาครัฐจัดซื้อของทุกอย่างแพง แล้วมันจะบอกว่าพิเศษกว่าแต่ คนถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับของทั่วไปก็จะรู้ว่ามันไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยแต่ดันแพงกว่าหลายเท่าถ้าไม่หิวมากก็คงจะโง่มากนะ เป็นธรรมดาถ้าข้าราชการทำมันต้องแพงกว่าอยู่แล้วไม่แปลกครับ ยิ่งประยุ้ยว่าให้ทหารทำยิ่งไปกันใหญ่ ต้องขุดกันมาพูดให้ชัดเจนรู้แต่ว่ากินกันจนอ้วกไปตามๆกันชาวบ้านเห็นแต่ซากที่ทำอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าจะจริงคงคิดไม่ถึงสำคัญเข้ากระเป๋าใครล่ะนะ แค่นี้ก็จบ <laughs> ฮ่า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 ไม่มียารักษารัฐบาลนี้หมดทางเยียวยาจริงๆ อ้าวรายนี้มาทักบอกว่า ไม่ได้มาทักคุณพี่แอดมินเสียนานสบายดีนะครับรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ยังติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะด้วยความเคารพค่ะโกงกินกันเก่ง งบประมาณอิ่มอร่อยรับอรุณ เข้าใจคนรุ่นใหม่เลยว่าทำไมถึงต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ก็หลอกแดกงบประมาณแบบ 300% แบบนี้นี่ไง แดกจนพุงกลางจ่ายเงินเยียวยาก็ลำบากยากเห็นประเทศไม่ล้มจมตอนนี้ไม่รู้จะล่มจมตอนไหน ยึดอำนาจเข้ามาโกงแหม เร็วจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าระดับรากหญ้าระดับครัวเรือนถึงรู้ว่า เศรษฐกิจประเทศเป็นอย่างไรยิ่งมีวิกฤตการณ์โควิดด้วย ไม่เจ๊งพอตอนนี้จะไปเจ๊งพอตอนไหน มีข้อมูลภาระหนี้ และการออมต่อรายได้ ปรากฏชัดเจนว่าคนที่มีรายได้น้อยถึงรายได้ปานกลางมีภาระหนี้สูงมากเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน สูงกว่าเงินเดือนหรือรายรับต่อเดือนหลายเท่านัก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้ไม่ถึง 30,000 บาทต่อเดือน ล้วนมีหนี้สูงกว่ารายรับต่อเดือนหลายเท่าตัว โอ้อนิจจาคนไทยสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่มีรายได้สูงกว่า 30,000 บาท อนิจจังอนิจจาประเทศไทย วันนี้ข้อมูลที่ท่านทูตรัฐชารีจันทร์ได้พูด คงเบิกเนตรให้เหล่าสลิมศักดิ์สลิมศรีทั้งหลาย ได้ตาสว่างขึ้นมาบ้างไม่มากก็น้อย หากคนไหน ยังไม่แน่ใจข้อมูลข้อเท็จจริงโปรดรับรู้ได้ว่าข้อมูลนี้ หลายส่วนมาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจหนังสือพิมพ์โพสต์ทูเดย์ขวัญใจของพวกสลิ่มทั้งหลาย อย่าบอกว่าข้อมูลเท็จเพราะทั้งโพสต์ทูเดย์และกรุงเทพธุรกิจก็เป็นขวัญใจของชาวสลิ่มแต่วันนี้ คงจะท่านถึงขั้นอดทนไม่ไหว เหลือทนกันแล้ว ท่านทูตรัฐชาลีจันทร์คนนี้เป็นเอกอัครราชทูต อดีตอธิบดีกรมพิธีการทางการทูตและกรมสารนิเทศ ข้อมูลที่ท่านพูด ย่อมเป็นข้อมูลที่คัดสรรแล้วกรองแล้วว่าเป็นข้อเท็จจริง เมื่ออดีตทูตพูดว่าเศรษฐกิจหนักกว่าที่คิดคอร์รัปชันภาครัฐทำให้คนไทยจ่ออดตายมากกว่า 50% ย้ำด้วยข้อมูลปปช.ไปตรวจสอบโครงการโซลาร์เซลล์ที่แม่ฮ่องสอน พบว่าใช้ได้เพียงแค่1แห่งวงเล็บนี่ขนาดซ่อมแล้วจาก6แห่ง และจะมีงบประมาณอีก 2,000 ล้านตามลงมาสำหรับโครงการโซลาร์เซลล์ วันนี้ โกงกินกันจนแบบไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ